Asian Beauty.
사랑해요 ซึ่งสุดท้ายของรายการเราแล้วนะคะ ในช่วงนี้กลับมาพบกับช่วง Asian Design ค่ะมาดีไซน์ผิวของเราให้สวยแล้วก็เปล่งประกายกันนะเมื่อสักครู่พี่บอสบอกเอาไว้แล้ว ช่วงนี้ใครอยากผิวดีเอาเคล็ดลับมาฝากกันค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็แขกรับเชิญของเราก็ยังเป็นน้องเชอรี่คนเดิมนะครับ ที่จะมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้นะครับ ที่จะทำให้ผิวสาวๆนะครับ
ค่ะ
หรือหนุ่มๆที่อยากผิวขาวนะครับ มีผิวขาวได้ดั่งใจเลย
อ่ะ
อ่ะมาเจอน้องเชอรี่กัน
พี่เชอรี่หายไปไหนอะคะ
เอ๊ะ
อ๋อ
แล้ว
พี่เชอรี่หายไปไหนคะ
ฮะ
เมื่อกี้เขาเป็นผู้หญิงชุดดำ
นี่ใครอ่ะ
อันนี้เชอ
นี่คะ
เออ
ริโกะไม่ใช่เชอรี่อันนี้ชื่อเชอริโกะ
เชอรี่โกะอ๋อ นี่แล้วทำไมต้องเปลี่ยนชุด
เอ้าก็เราจะมาโชว์ผิวชุดเมื่อกี้มันโชว์ได้เหรอคะพี่
เมื่อกี้มันปิดปิดใช่ไหม
มันปิดปิดไปนิดนึงเดี๋ยวเขาจะไม่เห็นถึงความ
อื ม ก็
อ๋อ
เปลี่ยนแป
เลยต้องมาเปิด
ก็เลยต้องเปลี่ยนชุด
ลง
ชวับชแวมนิดนึง
มา โอ๊ยไม่บอกโบลิ่งก่อนนี่จะได้ไปเปลี่ยนบ้าง
นิดนึง อ๋อไม่ได้ค่ะอันนี้พี่ขอ
<laughs> โอเค
ขอคนเดียวขอคนเดียวใช่ไหม
ใช่
อ่ะมีอะไรมาแนะนำอะไรยังไงเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโลชั่นทาผิวค่ะพี่บอส
ค่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วโลชั่นทาผิวในปัจจุบันนี้มันมีเยอะมาก ตามท้องตลาดเนี่ยมันเยอะมาก แต่ว่าเราต้องเลือกนิดนึงเนาะ
เนาะ ขวดละเป็นครึ่งลิตรร้อยเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะมีหลายอย่างโลชั่นมาฮงโลชั่นมาหาด
มะโหมะแหดมะโหด
เอ้ยมันอย่าเกินอย่าเกิน ก็คือมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบผลิตภัณฑ์ให้เลือก
ค่ะ
ให้ผู้บริโภคได้แบบเลือกใช้แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยเราอ่ะเหมือนกับว่าเราลองมาหมดแล้ว
อืม
ค่ะ
อืม
แต่เรามาเจอตัวนี้เนี่ยมันมันเลิศมากจริงๆ
มันเลิศมากใช่ไหม
คือเมื่อวานเนี้ยลองทานะพี่บอส แล้วโพสต์เอาโพสต์ลงใน
ลองยังไง
Facebook
ขึ้น Socialcam แล้วลง
ค่ะ
Facebook นี่เหรอ
คือลง Facebook เบาๆขำๆ
แล้วปรากฏว่า
ปรากฏว่ามันแตกต่างกันโดยแบบว่าโห ฟ้ากับเหวอะ
แล้วมีคนแล้วเพื่อนๆมากดไลค์เยอะไหมเนี่ย
โบลิ่ง โบลิ่งลองเลยได้ไหม
เพื่อนๆโทรมากระจายเลยค่ะ ถามว่ามันคืออะไร
เพื่อนไหนเพื่อนบอกว่ายังไง
พี่เชอรี่
เพื่อนๆบอกว่าเฮ้ย
อีลิงเล่นอะไร
มันจริงเหรอ เธอเอาปูนขาวมาบอกหรือว่าอะไร เธอบอก
อ่าฮะ
เธอเรียกบอกแล้วเฮ้ยเธอเข้าใจผิดแล้ว อันนี้มันเป็นโลชั่น โล
<laughs> อ๋
ค่ะ
ชั่นทาผิวแบบเบาๆ
อ
แต่ว่าพอทาแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น
นี่น้องเหมือนน้องบุลลิงสงสัยอะไรสักอย่างอะอยากลอง
อยากลองอ่ะ โบลิ่งลองเลยได้ปะคือโบลิ่งเห็นพี่เชอรี่บอกว่าใช้แล้วมันดีมากใช้แล้วมัน
พี่จะบอกให้เลยว่า
เห็นมากเห็นทันทีโบลิ่งอยากรู้มันเห็นยังไง
ตัวนี้เนี่ย มันไม่เหมือนกับโลชั่นตัวอื่นๆโลชั่นตัวอื่นเขาก็จะเป็นแค่
ค่ะ
base โลชั่น
ค่ะ
อืม
อย่างดีก็มีมอยเจอไรเซอร์
เพื่อความชุ่ม
ค่ะ
มีอะโลเวรา
ชื่นหน่อยเดียวอื
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เนี่ย
ม
มันมีไข่มุก
อุ๊
มันมีวิตามิน B3
อุ๊
แล้วก็มันมีกลูตาไทโอน
กูต้าไทโอนอันนี้นะอื้อหือน่าสนใจมากเลย
แต่กลูตาไทโอนของเราอ่ะมันไม่ใช่กลูตากะโหลกกะลานะคะคุณพี่มันเป็นกลูตาที่มันสามารถซึมซาบสู่ผิวได้เพราะกลูตา
ค่ะ
อ๋อ
ไทโอนแบบอื่นเนี่ยมันเป็นกลูตาที่เหมาะกับการทาน
อ๋
คือบางคนอาจจะเข้าใจ
อืม
อ
ว่าเอ้ยฉันเอากลูตาแบบชงดื่มมาผสมโลชั่นแล้วทาผิว จะขาวไหมคะ
จะไปขาวได้ยังไงล่ะ
อันนั้นมันไว้สำหรับการดูดซึม
นี่นี่ถ้าเกิดดูในรูปเนี่ยคือกลูตาไทโอนตัวที่เราเอามาใช้เนี่ยมันคล้ายโครงสร้างแค่โครงสร้างผิวของเรามากเลยนะ
ถูกต้อง มันเป็นเหมือนโครงสร้างที่เหมาะสมกับผิวของคนเราจืริงๆ
อ
ค่ะ
ม
มันเป็นกลูต้าที่สามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวเราได้
โบลิ่งลองเลยได้ไหมคะ
ลองเลยอะโบลิ่งอยาก
พูดแล้วก็อยากเนาะ
โบลิ่งลองเลยได้ไหมคะโบลิ่งอยากรู้ว่าไอ้ที่บอกทาแล้วเห็นเลยเนี่ย
อ่ะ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  พี่จะบอกก่อนนะว่าตัวนี้มันมีเทคนิคนิดนึง
มันเห็นขนาดไหน
บางคนอ่ะเขาใช้อ่ะเขาชอบเอาไปผสมผสมกัน
นี่โบลิ่ง ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่เชอรี่มองว่าจากที่ประสบการณ์ที่แบบว่าเคยใช้ใช้เองอะนะ
นี่ยังไม่ได้ทานะคะ ค่ะ
อย่างเงี้ยเลิศกว่า เห็นเลยว่า
เห็นเลยว่าจะขาวขึ้น
เออ ประมาณนั้นนะเชอรี่ไม่ได้เป็นพริตตี้นะ จะไม่มีแบบเทคนิคการตบการตีการนวดการอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะ
<laughs> เออ เออเออเออขาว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 
เดี๋ยวสิ คือจริงๆน้องเขาก็ไม่ได้ดำถูกปะ
ใช
ใช่ใช่
พอน้องเขาไม่ได้ดำเนี่ย
่
พอทาไปแล้วเนี่ย อาจจะเห็นแบบความเปลี่ยนแปลงได้แบบว่าไม่ค่อยเยอะ พอทานี้เห็นไหมขาวเนียนๆ
อ่ะขาวแล้วขาวเนียนๆแล้ว
ขาวเนียนๆแต่เอ๊ะ ยังขาดความแบบใสวิ้งวิ้ง
ถูกถูก
เรามีตัวเพิ่ม
หืมหืมกลิ่นอะไรอ่ะ
เอ๊ะหอมไหมหอมไหม
กลิ่นหอมกลิ่นหอมค่ะ
กลิ่นอะไรอ่ะ วันนี้ทาตรงนู้นหอมมาถึงนี่เลยนะ
เอามันก็ต้องมีบ้าง
อันนี้เนื้อครีมสีชมพูตะกี้สีขาวใช่ป่ะคะมัน่ทำงานต่างกันไงคะมันคืออะไรคะนี่
อืมใช คือ ตัวสีขาวกับตัวสีชมพูเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนว่าตัวสีขาวเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวรองพื้นที่แบบรองพื้นผิว
ค่ะ
ทำให้ผิวเราเนี่ยรู้สึกแบบเออมันเหมือนกับว่ามีการปรับสภาพเหมือนเป็นเบส
ค่ะ
ที่แบบทำให้เนียน แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเพิ่มความวิ้งไม่ต้องทาเยอะนะพี่จะบอกก่อน
ค่ะ
อ
ค่ะ
ไม่ต้องทาเยอะคือแบบอันเนี้ยแขนน้องเขาเล็ก
ืม
มือเชอรี่หนักทาเยอะไปนิดนึง
<laughs>
อ่าแต่จะบอกว่ามันแตกต่างกับอีกข้างหนึ่งที่ไม่ได้ทา
ไหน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 น้องโบลิ่งโชว์โชว์อีกข้างหนึ่งดิ
นี่ทาเบาๆนะ ไม่ได้นวดไม่ได้เฟ้นไม่ได้เค้นไม่ได้อะไรเลยนะ
ไม่ได้เข็นไม่ได้อะไรไม่ได้ตบไม่ได้ตี
อ่ะแค่แบบว่านวดเบาๆอ่ะทา
อ่ะ อ่ะบลิง
ไหนเอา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 เทียบเทียบกันอย่างนี้เทียบเทียบอันนี้
เบาๆทาเหมือนทาโลชั่นธรรมดา ลองเทียบซิ
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาใหม่
ฉันเห็นแล้วก็ไม่ได้ฉันก็อยากขาวบ้าง
อันนี้คือข้างบนอันนี้คือทาอันนี้คือไม่ทา
เธอไม่ยอมเธอ
ไม่ได
นะคะ
ไม่ยอม้
ไม่ใช่เรื่องของแสงนะคุณผู้ชมนี่ข้างบนนี่ข้างล่างสลับกันปุ๊บไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ขาว
นี่ยังไม่ได้ทา
มันก็ขาวอยู่แล้วเดี๋ยว
กว่า เฮ้ยมันขาวกว่าจริงอะพี่เชอรี่
เดี๋ยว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 
เฮ้ยจริงนะเนี่ยดูดิ
มันแน่นอนอยู่แล้วนี่
เออ
เดี๋ยวพี่จะบอกให้ดูที่แขนพี่
อืม
ค่ะ
ขนเยอะไหม
คนเยอะ <laughs> คนเยอะ นี่เดี๋ยวนะผู้หญิงหรือ
คุณ
ผู้หญิง
ชะนีเนี่ย
ผู้ชม
อะไร
คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นขนโบลิ่งสวนขนให้
ไม่
<laughs> คนเยอะมาก
ขนเยอะมาก โลชั่นแบบเนี้ยยี่ห้ออื่นอะ
เออ
ร้อยทั้งร้อยติดขนตลอด
อ่าฮะอ่าฮะ
เกลอะกรัง
เกอะกลางติดขนเกอะกลางนี่เชอรี่เธอแบบว่าโบกเต็มที่เลยนะเนี่ย
ฉันอยากขาว
เธออยากขาว
ฉันแขนใหญ่ ฉันทาน้อยๆไม่ได้
<laughs>
พี่เชอรี่ให้หนูลองข้างเดียวแล้วอีกข้างหนูอะ
ใจเย็นเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคได้ค่ะ
พี่ทาให้ทั้งตัว
เออ
วันนี้ได้ข่าวจะไปเที่ยวนี่
เอาจะไปเที่ยวต่อเดี๋ยวพาเดี๋ยวข่าวไม่เท่ากัน
<laughs> แต่นี้แบบว่า เออมันดูไม่ติดขนเนาะ
เดี๋ยวเซ
แล้วก็แบบดูเนียนๆนะเนี่ย
คือแบบบางคนเขาแบบ
เออ
เอ๊ะทำไมจะต้องตบทำไมจะต้องนวดทำไมต้องทำร้ายร่างกายตัวเองอย่างนั้น
เออ
อันนี้นะ
แล้วถ้าเกิดสมมติคนที่เป็นสีสีผิวเข้มมากๆล่ะเชอรี่
รองพื้นมันไปก่อนใช่ไหม
เออมันจะมันจะวอกไหมคะ
มันจะวอก
ก็นี่
สำหรับคนที่
มะ
ไงข้อดีของตัว
ผิวเขา
Very Shimmer ตัวนี้อ่ะ
อืม
มันสามารถที่ปรับเข้ากับสภาพสีผิวได้ทุกสี
อ๋อดังนั้นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าทาตัวบีบีไปลงไปก่อนเนี่ยแล้วมันวอกเกินไปเนี่ยก็คือเอาตัว
อืม อ่า เอาตัว Very Shimmer ตบเข้าไปเลย
shimmer เออ very shimmering แบบปึ๊บเข้าไปมันผิวมันก็จะกลืนเลยอย่างเงี้ยหรอ
ใช่บางคนน่ะ ผิวแห้ง บางคนผิวมัน
ค่ะ
บางคนผิวเป็นขุย
ค่ะ
อืม
ตัวนี้แหละมันจะเป็นตัวช่วย
แสดงว่าตัวแรกเนี่ยทำให้ขาวตัวที่สองเนี่ยเหมือนผสาน
ตัวแรกรองพื้น ใช่แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันเหมือนเป็นคอลลาเจนเคลือบผิวทำให้เกิดความชุ่มชื่น
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อ
ทำให้ผิวเนี่ยนวลเนียนกระจ่างใส แถมยังแบบว่าดูมีออร่าด้วย เป็นขาวอมชมพ
ขาวอมชมูพูใช่ไหมอ่ะนะทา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 
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยากให้ดูอะ
อยากให้ดู
ว่ามันไม่ติดขนจริงๆ ดูขนสิ
อ่ะ ไหนดูซิเออยังแบบยังสวยอยู่เลยนะเนี่ย
ยัง smooth and silky สลวยสวยเก๋
ขนขนยังเรียบร้อยอยู่
ใครบอกว่ามีขนแล้วไม่ดี เซ็กซี่จะตายใช่ไหม
อืม เหมือนกับน้องเจ้านายของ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 หนูเลยอะโบลิ่ง
ของโบลิ่งไง น้องน้องเจ้านายเป็นน้อง
<laughs> ขนอะ
เป็นคนใช่ไหม
หมาหนูเองค่ะ
อ่ะ
ต้องลองกับน้องเจ้านาย
เปรียบเทียบอะไรอย่างนั้นล่ะคะ
อันนี้สีชมพูแล้ว
นี่สีชมพ
สีชมพูแลู้วเราลงตัวสีชมพู
อ่า สีชมพูนะ
อ๋อ
เป็นแบบ
แสดงแสดงว่าจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยสำหรับคนผิวคล้ำเนี่ยไม่น่ากลัวแล้วเพราะว่าถ้าเกิดใครกลัวว่ามันจะวอกจะอะไรใช้สองตัวนี้คู่กันรับรองเลยว่าไม่วอกและขาวขึ้นแน่นอนคน
อ่าเอามาวางที่
ใช
ผิวคล้ำใช้เห็นผลเรื่องนี้พวกคนที่ผิวขาวๆอยู่แล้วอะคะ
่ ก็ยิ่งใสก็ยิ่งขาววิงวิง
อืม
ขาวอยู่แล้วก็ยังขาวขึ้นไปอีก
ใช่ ถูกต้อง
อืม
เนี่ยเริ่มละเริ่มเริ่มคันไม้
พี่บอสลอง
ไม่หรอก
คันมือ
บ้าง
พอพอเวลา
พี่บอสก็ไม่คล้ำนะ
พอเวลาเห็นเราทาแล้วว่าพอเวลาใครเห็นเราขาวว่าขาวข้างหนึ่งครึ่งซีกอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะแบบว่าอยากขาวบ้างอะไรแบบเนี้ย แล้วถามว่า เอ๊ะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันจะแพ้เพอไหม ขอบอกว่าตัวนี้เนี่ย
อ่าฮะ
test มาแล้ว คือเหมือนกับว่ามีการใช้กับผิวเด็ก
ค่ะ
ก็ไม่มีการแพ้
โอ้ยพี่บีบน้อยไปอ่ะ
แสดงว่าไม่เคยเกิดอาการแพ้เลยกับคนที่ลองใช้มา
ไม่เคยเลย
อันนี้คือ Product ตัวนี้เป็นของที่พี่เชอรี่ขายด้วยป่ะคะหรือเป็นตัวที่ใช้แล้วดีเลยเอามาบอกต่อเฉย
ตัวนี้เนี่ยคือพี่บอกก่อนเลยว่าจริง ๆ แล้วว่าตัวเนี้ยมันเป็นสินค้าที่เพื่อนพี่เอามาให้
อื
ตอนแรกอะสินค้าของพี่อะมันก็มีแบบเยอะแยะอยู่แล้วที่พี่จะขายในร้านพี่ก็บอกว่าเฮ้ยฉันยังไม่กะไม่อยากจะเอามาขายอะในร้านเพราะว่าของฉันเยอะ
ม
ๆอือฮึอือฮึ
อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่แบบ
แล้วเพื่อนบอกว่าไง
พอหลังจากที่ฉันใช้อะ ลูกค้าถามอะว่าเอ๊ะทำไมพี่เชอรี่ถึงขาวขึ้น
นี่เชอรี่พี่อยากรู้จังเลยหลอดเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
หลอดเท่าไหร่หรอ
อืม
คือจริงๆขายหน้าร้านนะก็ขายไม่ค่อยแพงหรอก ก็ขายหลอดละเก้าร้อย
หลอดละเก้าร้อยอืม
อืมสองหลอดก็พันแปด
พันแปด
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้พิเศษเลยจริงๆนะ พิเศษมากๆสำหรับรายการนี้เลย โปรโมชั่น
ค่ะ
เอากี่สายดี ขอสิบสายก่อนดู feedback
เอาสิบสายก่อน
สิบ
ค่ะ
สิบสายก่อน
สายให้ไปเลยพันสอง
พันสอง
อืม
หลอดละพันสอง
ฮะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่สิคู่ละพันสอง
คู่ละพันสองลดราคาไปเล้
โอ
ย ใช
เฮ้ยแสดงว่าถ้าหารแล้วเนี่ยจาก
่ ก็ลดไปหลอดละสามร้อยเบา
หลอดละหกร้อย เหลือหลอดละหกร้อย
อ๋อเหลือเหลือหลอดละหกร้อย
ๆใช่
ใช่ไหม
อืม
อ๋ออ๋อ
อุ้ยนี่
แต่อันเนี้ยพี่บอกเลยว่าจริงๆอ่ะมันใช้ปริมาณไม่เยอะเลยนะหลอดหนึ่งอ่ะใช้ได้เป็นเดือน
ถูก ค่ะ
จริง
อืม
เพราะว่ามันใช้ได้
ป้า
เป็นเดือนนี่คือใช้ทุกวันทาทุกวันตอนเช้าออกจากบ้านหนึ่งเดือนใช้ได้
น้อย ใช่ ใช่ พี่จะบอกว่าตอนนี้สำคัญมากเพราะว่าแดดอะแรง ตัว
ค่ะ
เออใช่ตัวนี้มี
เนี้ย
เอส พี เอฟ ป่ะ
มีสิกันแดดได้ด้วยเอส
อู้ เท่าไหร่จ๊ะ
พีเอฟสามสิบเลย
สามสิบโอเคเลยเพราะปกติสาวๆก็ทาผิวอะไรต่างๆอยู่แล้วใช่ไหม
ดูดิ มันชอบตรงไหนรู้ไหมมันมันเก๋ตรงที่แบบมันมีวิงวิงอะ
มันมีวิงวิงอ่ะ
วิง
มันมี
เออ
วิงนิดนึงอะ
วิงวิงด้วยใช่ไหม
มีวิงวิงอ่ะ
เออ
คะ
เนี่ยอยากให้กล้องดูมากเลย
แล้วไม่ติดขนด้วยนะไม่ติดขนบอสด้วยนะลองเอากล้องซูมเข้ามาสิ
อืม
อ่ะเดี๋ยวสามคน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยากให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง
สามสามคนโชว์ผิวทั้งสามคนคู่กัน
ของใครอะก็ไม่เห็นเท่าเท่าของเชอรี่หรอก เพราะว่าเชอรี่มันดำมาก
ถูก เออเชอรี่เธออ่ะ
เพราะว่าเชอรี่เป็นคนดำ
ดำมากแล้วเธอแบบ
แต่ว่าดูดูเหมือนจะขาวแต่จริงๆอะเป็นคน
ดูในกล้องสิ
เนี่ยโบลิ่งก็ขาว
ดำ
อันนี้อันนี้อันนี้คือข้างที่บอสทานะ
เฮ้ยของโบลิ่งก็ชัดมากนะ
เห็นปะ
ครับเอาไว้เอาเอาทาเราไว้ข้างล่างทาเราไว้ข้าง
ขนาดดูไกลๆอะ
อ่ะทาไว้ข้างล่างโอเค
ล่าง
ดูไกลๆยังรู้เลย
เออ
เออ
เห็นป่ะ
ซูมนิดนึงได้ไหม
ว่ะ
ซูมซูมให้เชอรี่นิด
จริงด้วยอ่ะ
เห็นไหมคะเนี่ย
นึง
อ่ะ
นี่เห็นไหม
เห็นไหม
มันแบบมัน
นี่
เห็นได้ชัดเลยอ่ะขาวแบบ
เห็นเลยปะ
อย่างนี้คือใช้ครีมที่
นี่เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
พันสอง
พันสอง
เออ ทั้งเซ็ตเลยให้ไปเลยเต็มๆ
พี่เชอรี่อันนี้อันนี้คือครีมที่แบบพริตตี้เขาใช้กันด้วยปะ
คือเมื่อก่อนพิตตี้อะเขาจะใช้แบบครีมที่มันเหนียวเหนียวพอเขาบอกว่าตัวนั้นน่ะมันติดทน
อืม
ถ้าแบบพวกเนี้ยเขากลัวแบบพอใช้ไปแล้วว่ามันอยู่ได้ไม่ทั้งวัน
อันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ยคิวปิด
พอตาก พอตากฝนนะเชื่อไหมคะเธอ
โอ้เรียบร้อยเลยจ้าไหล
เป็นคราบไหลย้อยเลย
จริงเหรอแล้วตัวนี้เป็นไหม
เราก็แบบว่าเอ้ยตัวเนี้ย จริง ๆอ่ะ ถ้ามีน้ำนะ เอามาหยดเอามาหยดบนผิวได้เลย
เอามาหยดลงผิวใช่ไหมมันจะไม่ไหลใช่ไหมไม่ย้อยใช่ไหม
ไม่ย้อย แล้วน้องๆเขาก็เลยถามว่า อ้าวพี่แล้วอย่างนี้หนูอาบน้ำมากี่วันมันถึงจะหลุด
เออ
ถามฉันอย่างนี้
เออจริงด้วย
ฉันก็เลยบอกว่าน้องคะ ถูสบู่มันก็หลุดแล้ว เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบเออมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเหมาะกับการบำรุงผิวพรรณอ่าอ่าอ่า
ไหนมาลองซิเอาน้ำหยดอ่าเอาน้ำหยดหยดหยด
เอาน้ำหยดมาละ
อ่าอ่าอ่า
หยดอ่าดูซิอ่าโบ
โบลิ่งลองด้วย
อ่าดูดูดู
ลิ่งลองด้วย
ย้อยไหมเนี่ย ขาวขาวเนี่ยมี
อุ้ยอุ้ยไหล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 
เอ้ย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 ไม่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 อ่ะกล้องกล้องคะ
ไหมเนี่ย กล้องขา
ไม่เยิ้มใช่ไหมไม่เยิ้มใช่ไหม
กล้องขา
อ่ะให้ดูหน่อย
เห็นไหมมันแบบมันไม่เห็นว่าเป็นหยดน้ำใสๆลงมาไม่ได้แบบ
เห็นไหมคะเป็นหยดน้ำใสๆเห็นไหมคะ อ่
นี่ของโบลิ่งก็
ไปเอาครีมไป
า
ไม่
อะไรยังไงอ่ะบอส่ใส่ด้วยบอส
ใช
ของโบลิ่งทาน้ำลงไปเลยเนี่ยก็ไม่หลุดนะ
ใส่ด้วย
เป็นหยดน้ำแบบว่าไอ้นี่ไป
คะ
เออ
เลย ไม่มีอะไรเลยเห็นไหม
เป็นหยดน้ำไปเลยแบบคือ่แบบน้ำที่หยดออก
ใช
เราไม่ได้ไหลเป็นคราบขาว
มาก็ยังใสๆอยู่ไม่ได้เป็นคราบขาว
ใช่แล้วแบบพอโดนน้ำอะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่นนะ พอโดนน้ำแล้วมันก็จะกลายแบบเป็นปื้นๆเป็นคราบเป็นอะไรที่แบบไอ้เนี่ย
ๆอืม
แต่ดูตัวนี้สิ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
ย้ำโปรโมชั่นจากพันแปดหนึ่งเซตเนี่ยเหลือพันสองให้เลยสิบสาย
อืม สิบสายตอนนี้เหลือเท่าไหร่ละ
หมดหรือยัง อ้าวเขาบอกว่าหมดแล้วสลี่ใจดีอ่ะเพิ่มให้อีกยี่สิบเลยละกัน
เชอรี่ให้อีกเท่าไหร่ อีกยี่สิบสายรีบๆโทร
ๆอ่ะอีก
อืม
เข้ามาเลย
ยี่สิบสาย รีบโทรเข้ามานะคะโปรโมชั่นนี้เฉพาะวันนี้รายการนี้เท่านั้น
รีบๆนะคะเพราะว่า ของอ่ะ มันจะหมดแล้วจริงๆ เพราะว่าอันเนี้ย
อ่ะเบอร์โทรเบอร์โทร
เพราะว่าอันเนี้ยคือสั่งมาแล้วแบบว่าของหมดเร็วมาก
ค่ะ
เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทรตามที่
อืม
สุดยอดแสดงว่าอันนี้ที่ร้านตัวนี้ก็ขายดีมากเหมือนกัน
โชว์อยู่ด้านล่างเลยนะครับเบอร์โทร
ตอนเนี้ยมาแรงแซงโค้ง
เฮ้ยหนูจะบอกพี่เวลาหนูแบบไปเดินงานอะไรพวกเนี้ยพวกแบบมหกรมมหกรรมรู้สึกพริตตี้
ค่ะ
ขาวกันมากเขามีออร่าเขาวิงมากเขาทำยังไง่โบลิ่งก็เคยเดินไปถามพี่ใช้อะไรกันเขาก็บอกว่าเขาอะใช้ครีมขาวเด้ง
ใช
คือมันเป็นประเภทเดียวกันแต่ของเราคุณภาพดีกว่าใช่ไหม
อ๋อ ใช่ก็คือ
อ้าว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 เบอร์โทรเอารีบโทรเข้ามาตอน
เพราะว่าของเราแบบ ไม่ไหล
อ่า
นี้เชอรี่ให้เท่าไหร่นะเหลือเท่าไหร่แล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่เหลือกี่สายแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามน้อง call center ก่อนนะเขาบอกว่าเหลืออีกหกสาย
ฮะ
ก็เมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้ให้
สิบ
สิบ
แล้วให้ยี่สิบ
สามสิบใช่ไหม
เหลือหกสายฮะไปยี่สิบสี่ชุดแล้วเอารีบโทรเข้ามาเลยศูนย์
ตอนนี้ มันเร็วมากบอกแล้วจริงๆ
เก้า ศูนย์หก
ซื้อง่ายขายคล่องค่ะรีบเข้า
หกสอง แปดหนึ่งเจ็ดสามถึงสี่
ใช่ค่ะ
ศูนย์เก้า ศูนย์ หก หกสอง
หกสองแปดหนึ่งเจ็ดสาม
แปดหนึ่งเจ็ด สามถึงสี่
จ้ะ
อ่าโปรโมชั่นนี้เท่านั้นนะคะหกสายสุดท้ายใครผู้โชค
นะจ๊ะ
ใช
ดีรีบโทรเข้ามา
่
หนึ่งพันสองร้อย บาท ลดไป หกร้อย บาทเลยนะคะ คุณผู้ชมจาก หนึ่งพันแปดร้อย เหลือ หนึ่งพันสองร้อย ที่นี่ที่เดียวซื้อได้หลอดเดียวเท่านั้นนะ
ใช่
ไปซื้ออีกทีนี่ไม่
เฮ้ย
ไม่
ไม่ได้ราคา
ซื้อได้
ได้ละ
นี้แล้วนะ
คู่สิไม่ได้หรอก
หมายถึงซื้อครั้งเดียวเออซื้อได้เซตเดียว้เท่านั้นนะ
เซตเดียวได
ถ้า
คะ
อืม
ปกติถ้าไปซื้อที่ถ้าไปซื้อข้างนอกคือแบบได้แค่หลอดเดียวนะเนี่ย
ใช่เพราะว่า
เออ
อืม
จริงๆอ่ะตัวเนี้ยมันไม่ได้แบบเป็นของที่แบบเออเราเอามาเลหลังหรือเอามาทำอะไรคือมัน
จริง
ไหนพี่ขอดูวันดู
เป็นของที่ใช้ดีจริงๆแล้วดูวันหมดอายุดูวันผลิตซิ
วันเดือนปีที่ เพิ่งผลิตนะจ๊ะยี่สิบสองเดือนหกปีหนึ่งสอง
แล้วได้ออยงออยอะไรทุกอย่างพร้อมเสร็จอืม
ผ่านหมดผ่านหมดผ่านหมดแล้วอันเนี้ยคือแบบแล้วมันจะช่วยทำให้ผิวขาวขึ้นด้วยใช่ไหม
สุดยอด
พี่บอส
ในระยะยาว
เชอรี่อ่ะใช้มาสองอาทิตย์ละ มันเริ่มขาวขึ้นขาวขึ้นนะ
อืม อ่าฮะ
พี่บอสเห็นป่าวว่าเออผิวเชอรี่อ่ะมันเริ่มขาวขึ้นขาวขึ้นจริงๆคือแบบว่าพอใช้อย่างต่อเนื่องแล้วว่า
อืม
ผิวว่ามันจะเหมือนกับว่ามีการแบบ เออบำรุงอ่ะให้มันแบบขาวขึ้นดูแบบ
อ๋อก็อย่างไอตัวกลูตาไทโอนเมื่อกี้ใช่ไหมที่แบบโครงสร้างมันแบบมัน
ใช่มันมีตัวกลูต้ามันมี
มันมี
เข้าไป
ตัว
มันมี
ในผิว
วิตามิน B3 มี
กันแดดด้วยไงพี่
ใช่มันช่วยป้องกันผิวอ่ะอ่ะอ่ะ
กันแดดด้วย แล้วก็อย่าลืมไข่มุก
ไข่มุกไข่มุกนี่ขาดไม่ได้บำรุง
เออไข่มุกช่วยอะไรอะคะพี่
ไข่มุกอ่ะ
เอาเร็วๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจรีบรีบโทรเข้ามาเลยโปรโมชั่นตอนนี้ยังเหลืออยู่หกทางทาง
ผู้หญิงจีนอ่ะเขาใช้กันคือแบบมันจะช่วยขาวไง ใช่
call center บอกเหลืออยู่หกนะครับอ่ะเราต้องขอบคุณแขกรับเชิญและ
รีบๆนะคะรีบๆนะคะ
อ่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณน้องเชอรี่มากนะคร
ค่ะยินดีค่ะ
ั บที่มาในวันนี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าหวังว่าจะมี
ใช่แล้ว
product ดีๆมาแนะนำกันอีกเนาะแล้ว
ถูก
แน่นอน
ก็แขกฮาๆ
ต้อง
ถ้าไม่เบื่อหน้ากันซะก่อนนะ
นะครับ พี่ไม่เบื่อแน่นอนไม่เบื่อแน่นอน
ยังไม่เบื่อยังไม่เบื่อโบลิ่งชอบค่ะชอบมีอะไรมาคราวที่แล้วมาเน้นหน้าคราวนี้มาเน้นตัวต้องบอกทั้งขาวทั้งหน้าขาวทั้งตัว
ถูก ใช่แล้ว
อืม
สวยคู่กัน
แล้ว ครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับเราคงต้องลากันไปก่อนในรายการ
ค่ะ
Asian Beauty นะครับก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ Kongju Clinic นะครับ Kongju Laboratory นะครับแล้วก็ดอกไม้สวยๆนะครับจากทางร้านเกตทวานะครับ
ค่ะ
อืมใช่แล้วค่ะวันนี้เวลาเราสองคนหมดลงแล้วนะยังไงอย่าลืมกลับมาติดตามรายการความสวยความงามแบบ Asian Beauty ได้ใหม่นะคะยังเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะส่วนวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Asian Beauty.
사랑해요.